เขาใหญ่ พาแม่บ้านมาล่องเขาใหญ่อีกแล้ว อ๋อ มาครับสวนดารา โอ้แต่พี่ลบทำไว้หมดแล้วเนาะ ถ้าน้ำมานี้เล่นได้เลย สวนดาราวันนี้ครับ
จัดหินเป็นระเบียบเตรียมน้ำมา
เตรียมน้ำมา
อ๋อนี่ไงแกทำตรงนี้เพิ่มนี่
ใช่ใช่ใช่เนี่ย เดี๋ยวรอน้ำฝนอย่างเดียวตอนนี้ นะ นั่นแหละแกทำเป็นน้ำตกไว้ ครับ มาสำรวจครับน้ำยังไม่มีแม่บ้านบอก เย็นนี้แวะมาสำรวจน้ำ มีแต่เสียงนก ต้นทุเรียนมีแต่ต้นใหญ่ๆ เนี่ยพี่ลบก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะปีนี้
แรงหน่อย ค่อยๆทำไปทำเองเนาะ
นั่นแหละดีนะพี่ลบทำเองไง เนี่ย พอทำแล้วก็สวยอะพอหน้าน้ำมานั่นน่ะตรงคลื่นนั่นน่ะน่าเล่นพี่ลบเดี๋ยวถ้ามันมานะพอดีเลยเป็นชั้นเลย
ไอ้ตรงนั้น ว่าจะเก็บขึ้นยังไม่ได้เก็บเลยนะยังเก็บไม่เสร็จ
ของพี่ลบเป็นที่ระเบียบเรียบร้อยดีกว่าที่อื่นน่ะ นะอันนั้นเป็นโนนสูงขึ้นพอดีเลย
นั่นแหละตรงนู้นแหละพอน้ำมันตรงนู้นมันขึ้นไปเป็นตรงนี้มันเป็นท้องกระทะไง
ครับ
เนี่ยปิ่มเนี่ยปิ่มเนี่ยท่วมหมดแล้วน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะน้ำท่วมหมดแล้วบนนี้น่ะ
ครับ
แล้วมันครึ่งเอวไหมครึ่งเอว
วันนี้อากาศดีด้วยนะ
ไปถ่ายที่อื่นเขามีแต่ก้อนหินโป่ง
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่มาโอ้ย
โอ้นี่เนี่ยผมดูเนี่ยดูพี่ลบเนี่ยทำเนี่ย
ลอยสบาย
ปีนี้เดี๋ยวมาเที่ยว ผมว่ามันอีกไม่นานจะมาแล้วล่ะ
ถ้ามันตกคืนนี้คืนนี้ก็พรุ่งนี้ก็อาจจะมีน้ำ
ครับ
กำลังเล่นเลยแหละมา
โอ้วันนี้แม่บ้านพา มาสำรวจ น้ำที่คลองมะเดื่อ เขาใหญ่ พระอาทิตย์ไม่ออกเลยนะ5:30ใช่ไหม โอ้โอ้ ครับนิ่มๆหน่อยครับนิ่มๆหน่อยครับ ออกรถเหลือเกิน เขาใหญ่ครับ มาสำรวจทุกปี กางเต็นท์นอนอยู่ครับ มา มาสำรวจแล้วก็กลับมืดแล้วครับ ฝนจะลงแล้วนะ ฝนจะลงแล้ว speed หน่อยแม่บ้าน speed หน่อย โอ้โห เกียร์ครับเกียร์ครับ โอ้โห แม่บ้านเล่นเกียร์หนึ่งเลยครับ <laughs> ต้องเกียร์สองเกียร์สามแม่เนี่ย <laughs> โอ้โอ้ตายตายบ้านมานะปากซอยครับ JC Mall ได้ไหม
CJ
CJ โอ้โหเรียกสผิด <laughs> หาแวะซื้อเบียร์ก่อนครับ หน้าวังตะไคร้ ทางเข้าคลองมะเดื่อ วัดบ้านดง มีทุกส่วน